สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้จะมาอัปเดตทุเรียน หลังจากเรากวาดโคนไปเปิดตาดอกไปสองครั้งครับ แต่ฝนตกไม่หยุดเลยตกทุกวัน ตกทุกวัน ตอนนี้ก็ยอดไหลครับยอดออกก็ บำรุงยอดต่อไปครับพี่น้องเนี่ย ทำเป็นใบสามครับพี่น้อง ทำมาแล้วสองใบว่าจะเอาดอก ใบสามมา ยอดไหลก็บำรุงต่อ ครับ ฝนตกทุกวัน ตกดีมากปีนี้ครับ เนี่ย นี่แหละ เขาบอกว่าจะตกถึงประมาณวันที่ เสาร์อาทิตย์นี่ครับวันที่ถึงสิบสี่ครับ สิบสี่พฤศจิกา ปกติสิบสี่พฤศจิกาเนี่ยมันจะหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วแต่ปีนี้คนละอย่างครับตกทุกวันตั้งแต่ กวาดโคนเปิดตาดอกมานี่ ก็ช่วงนี้ทางดินก็ใส่เป็น ยิบซ้ำครับจีนแคลแม็ก ทางใบก็ฉีดปกติครับสะสมอาหารต่อไปครับ ถ้าใบชุดนี้แก่ก็ ทำดอกต่อครับพี่น้อง หลังจาก เรา ตัดหญ้ากวาดโค่นครับพี่น้องว่าเสียดอกครับพี่น้องมันผัดพิษผิดแผนครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง ดินฟ้าฝนอากาศ บ่เป็นใจเฮากับ ตอนนี้ใบสามกำลังออกมาครับใบสามเริ่มกลางแล้วครับ ชุดที่สามนะครับพี่น้องใบชุดที่สาม อืมใบชุดที่สามครับพี่น้องเริ่มกลางออกมาแล้ว หลังจากกวาดโค่นไปรอบแรกพี่น้องตกตลอดเลยดิ ตกอยู่ที่ประมาณครึ่งเดือนแล้วครับพี่น้องตกสามมือสี่มือนำผลยอดสามไหลครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่สูตรนี่บ่ได้โสบสารนะครับพี่น้อง นี่นี่ใบสามกำลังสีออกแล้วครับพี่น้องกำลังกลางนี่แหละ นี่ครับใบสาม กำลังกลาง ปล่อยเลยครับใบสามกลางกับฉีดสะสมอาหารที่เราครับพี่น้องนี่ ฉีดสะสมอาหารคือเรา ทางใบครับแต่ว่าทางดินนี่บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ใส่แต่กินแคลแม็กนะครับพี่น้อง สารปรับปรุงดินแคลเซียมแมกนีเซียมนี่นะครับพี่น้องทางดินนะ กินแคลแม็กใส่แต่ตัวนี้ครับ ทางใบกับฉีดพวกสะสมอาหารเนี่ยครับอะมิโนเนี่ย แคลเซียมโบรอนเนี่ยครับพี่น้องฉีดสะสมทางใบคือเราครับพี่น้อง เพราะว่าฝนดีแห้งนะปีนี้ นาสิ มื้อนี้ก็วัน พฤหัสครับ ศุกร์เสาร์นี่ฝนน่าสิเบิดครับ นี่ละพุธศุกร์เสาร์นี่ฝนเบิดนี่กะ กวดอีกรอบครับนี่ว่านตัดหญ้าไปนี่กวดใบอีกรอบนึงครับพี่น้องเพื่อให้โค่นแห้งเร็ว นี่ละก็สิกวดยกอีกรอบนึง หยุดไป มันอยากออกดอกคือได้พี่น้องเพราะว่า มันอยากออกดอกอยู่แต่ว่าความซุ่มของดินนี่มันซุ่มแห้งนะครับพี่น้อง ความซุ่มของดินมันจะออกแห้งเลยครับพี่น้อง จริงแล้วมันแห้งเมื่อสิออกได้เสียพี่น้องเบิ้งนี่ตัวนี้มันออก ที่จริงมันออกก็บ่ได้ผลนะครับเพราะว่าเบิดต้นมันมีอยู่งาสองงานี่ครับนี่ นี่ครับมันจะออกขนาดนี้ครับนี่แหละ เขาเอิ่นว่า นี่ถ้าออกมาลักษณะแบบนี้เขาเอิ่นว่า รวงน้ำครับน้ำหลายก็สิมีเทิงดอกเทิงใบ น้ำกันนะครับพี่น้องถ้ารุ่นนี่เหยียดตีนหนูนี่ถ้า เขาเอิ่นว่าเหยียดตีนหนูนะครับพี่น้องนี่ เหยียดตีนหนูนี่ก็พอดีถ้าฝนบ่มา นี่ครับต้นนี้มันเคยออกกวนมู มันก็สิออกแต่ว่ามันผม ดินมันบ่ทันแห้งนะครับพี่น้องมันตกตลอดเลยบางทีเราพี่น้องนี่แหละ นี่ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะมันจะออกอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันผมฝนดีแห้ง รอบแรกกวดโค่นไปหยุดไปสิบมือเนาะ หยุดไปสิบมือนำมาสามมือซ้อนครับมานี้หยุดอีกห้ามือนำมาอีกครับตกอีกครับ พายุเข่าครับ ตกตลอดครับ ขออภัยพี่น้องนะพี่น้องว่าให้พูดเป็นภาษากลางโอ้ยเว้าไทยบ่แข็งแรงครับพี่น้อง พูดไทยไม่แข็งแรงอาจจะ ผิดเพี้ยนได้เลยพี่น้องเออพี่น้องสงสัยว่าอยากให้ พูดเป็นภาษากลางต้องเทียกับ ทั้งไทยทั้ง บ่แข็งแรงนะครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ครับ การเฮ็ดทุเรียนนี่แหละ ช่วงนี้ก็ ระวังครับพี่น้อง ช่วงนี้ระวัง ระวังโรคมากับอากาศหนาวครับราน้ำค้างราสนิมครับ ฉีดป้องกันไว้ ถ้าเปลี่ยนแล้วแก้ไม่หาย คือราน้ำค้างราสนิมครับถ้าเข้าใบคักๆใบห้องก็สิ ปรุงอาหารไม่ได้ใบบ่เขียวเข้มอืม ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ นี่แหละครับพี่น้อง มือเช้าก็ตกนะครับพี่น้องตกอีกนะ ช่วงนี้ ตกทุกวันเลยฝนครับ พูดง่ายๆก็ตั้งแต่เก็บผลผลิตมาครับ แทบจะไม่ได้รดสวนเลย ที่นี่ครับ รด รดตอนเฉพาะตอนใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยแล้วต้องรดให้น้ำเปียกๆครับพี่น้อง อืมบ้านนี้ครับบริรดสวนนี้เลยครับเท่าเดียวนี้ครับอืม ตัดหญ้ากวดโคนว่าจะให้น้ำ กระทุ่งแต่ไม่ได้กระทุ่งฝนมันมาก่อนพายุเต็มเลยครับพี่น้อง นี่แหละ ทุเรียน แปดคูณแปด ไปจดกันแหละครับพี่น้องสลับฟันปลา ถ้าเป็นไปได้พี่น้องมีพื้นที่ได้หลายอยากให้ปลูกเก้าคูณสิบนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันจะบริหารจัดการง่ายเวลาพ่นยา หลากสายครับพี่น้อง มันสิพ่นง่าย อยู่นี่พ่นลำบากนะครับปีนี้ ปีหน้านาสิได้ตัด กิ่งครับตัดปลายกิ่งครับ ตัดปลายกิ่งแบบใดเดี๋ยวพี่จะดึงลงพี่น้องเบิ้ง นี่ครับต้นนี่ตัดตัดปลายกิ่งครับพี่นาสิเริ่มตัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี่ตัดงาตัดแบบใดครับพี่น้องในเสเบิงเนี่ย นี่ครับ มันเป็นงามากก็ตัดปลายมันครับพี่น้องนี่ ตัดเพียงเสียงเขา ลักษณะแบบนี้ครับนี่ สองต้นนี่ครับจอดกันนี่จดกันอาจจะได้ตัดปลายกิ่งครับ ช่วงนี้ ระวังลาน้ำค้างลาสนิมครับเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งว่า ลาน้ำค้างลาสนิมมันเข่า มันเข่าตอนใดครับ อยู่นี่บ่มีนะครับอยู่นี่บ่บ่ค่อยมีแต่ว่าอีกสวนข้างกันนี่ เราบ่ได้เราบ่ได้สีดครับเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่ง ชัดๆครับพี่น้องนี่ล่ะสวนข้างกันสวนเกมแม่นรอบนี้เรา เดี๋ยวเสียพี่น้องเมืองลาดสนิมลาดน้ำค้างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ละโรคลาน้ำค้างลาสนิมมันมากกับ อากาศ หนาวน้ำหมอกครับมันสิเข่าเป็นจุดๆครับ นี่มันเข่าบ่หลายเลยครับถ้ามันเข่าหลายนี่มีสิทธิ์ใบร่วงเลยครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ เกี่ยวบ่หายนะครับตัวได้เข่าแบบนี้นี่ครับ เห็นบ่เป็นจุดนะครับ เป็นจุดใบมันบ่เข้มครับพี่น้องนี่ละ นี่มันสิเข่านี่ครับพี่น้องใบเป็นจุดเป็นจุด ปรุงอาหารบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าใบได้บ่เข่าครับพี่น้องเบิ่ง ใบได้บ่มี นี่ก็ยังมีอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่นี่ยังมีเป็นบางใบ ถ้ามันบ่มีครับพี่น้องใบมันสิเข้มเลยครับพี่น้อง ก็ป้องกัน ช่วงนี้ล่า กลางล่าสนิมครับ ถ้าใบมันบ่มีครับมันสิเป็นแบบนี้เลยครับนี่นี่ สิบ่มีจุดยังครับใบมันดำเหลี่ยมครับ ครับเป็นจุด สนิม บางครั้งเป็นจุดหลายๆนี่เฮ็ดให้ใบร่วงได้ครับ หูบ่มันขับตอกเข่าตอนใดครับพวกโรครากลาสนิมลาน้ำค้างนี่ครับเข้าตอนใบนี่ครับนี่ ใบเริ่ม เพสลาดใบเขียวเข้มใบเริ่มเขียวนะครับเพื่อนว่าเขียว ใบตองกล้วยอ่อนนี่ละ ที่เข้าช่วงนี้ครับพี่น้อง ต้องฉีดป้องกันไว้อย่างน้อยเดือนหนึ่ง อย่างน้อยต้องสองครั้ง ก่อนจะเป็นครับพี่น้อง นี่ นี่อีก อีกตัวอย่างตัวหนึ่งกันนี่แหละครับฉีดตอนนี้ครับ ราน้ำค้างราสนิมครับนี่ละ ใบเป็นใบเริ่มเป็นดาบแล้วก็เป็นเพสลาดนี่แหละครับฉีดตอนนี้แหละ ราสนิมราน้ำค้าง จะเข้าตอนนี้แหละครับ เพราะว่า ช่วงนี้หมอกจัด ลมหนาว ราน้ำค้างราสนิมต่อไปก็เป็น sunburst อ่า ต้องระวังครับ sunburst กับ ใบใหม่ๆเหลืองๆฉีดๆครับพี่น้อง อืม เทิงไทยเทิงลาวเลยครับมื้อนี้ ปนกันเลย ขออภัยหลายๆครับถ้าพูดไทยประชัด แต่สดแต่ถนัดเป็นภาษาอีสานครับพี่น้อง เนี่ยยอดที่สามก็ไหลมาครับยอดที่สามกำลังจะเขียวเข้มนี่ครับ นี่ใบที่สามเขาเอิ้นใบชุดที่สามครับพี่น้อง ชุดที่สาม ถ้า ชุดนี้ใบกลางเขียวเข้ม อืม ใบกลางเขียวเข้ม แล้วก็ อาทิตย์หน้าก็กวาดโคนอีกรอบหนึ่ง หยุดหยุดงดน้ำ หยุดการให้น้ำประมาณสิบวันถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ความ ชุ่มชื้นของดิน สิบวันแล้วก็มากระทุ้งน้ำอีกรอบหนึ่งเปิดนั่นแหละครับ เปิดกระชากอาจจะเปิดไว้จากห้านาทีสิบนาทีครับ แล้วก็งดอีกต่ออีกรอบหนึ่งครับอืม ให้ทุเรียนเครียดจะได้เป็นดอก สูตรนี้ไม่ได้สวบสารครับพี่น้อง ธรรมดา สูตรนี้ไม่ได้สวบสารครับนี่ ครับมันบ่มี ราสนิมราน้ำค้างใบเขามันสีเงาง่ำเขียวเข้มแล้วครับพี่น้องใบสีเข้ม ถ้ามันมีแล้วก็ ปรุงอาหารก็ไม่ได้ นี่มันก็เริ่มจะ เห็นป่ะครับพี่น้อง มันก็เริ่มจะ เกิดเป็นตาดอกแล้วล่ะ มันอยู่ที่ว่า ฝนมาแรงมันก็ เป็น กิ่งแขนงครับพี่น้องเนี่ย มันก็เริ่มจะมาแล้ว แต่ฝนดีเหลือเกินตกทุกวัน ถ้าฝนมาตกนี่ออกดอกเลยนะครับพี่น้องนี่แหละ การทำดอกทุเรียนมันแล้วแต่ดินฟ้าอากาศ นี่ที่ตอบคำถาม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับพี่น้อง ทุเรียน ทำมา ลงทุนเท่าไหร่ ถึงได้ สองสามล้านครับพี่น้อง ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ทุเรียนสิบไร่ ลงทุนปีแรก ลงทุนปีแรกทุเรียนสิบไร่นะครับ ลงทุนปีแรกอย่างน้อยต้องมีสี่แสนถึงห้าแสนครับ สิบไร่นะครับตั้งแต่ระบบน้ำ ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ แป๊บทั่วไปแหละครับทั้งบ่อบ่อผ้าใบ ทั้งเครื่องสูบน้ำนั่นแหละครับลงทุนอยู่ประมาณสี่ห้าแสนครับพี่น้อง แล้ว ปีที่สอง เราลงทุนไปแล้วปีที่สอง เราก็จะบำรุงมัน เราจะทำยังไงเราจะบำรุงมันถ้าคนไหนมีสวนยาง กรีดยางมาเลี้ยงทุเรียนก็ดีหน่อยครับแต่ถ้าคนไหนไม่มีสวนยาง มีเงินเดือนมาเลี้ยงทุเรียนก็โอเค แต่ถ้าคนไหน ไม่มี ทั้งสวนยางไม่มีทั้งเงินเดือนแนะนำให้ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วย ใส่ร่องกลางเลยครับ ก่อนทุเรียนจะได้ผลผลิตสี่ปีอย่างน้อยก็ขายกล้วย ได้มาเลี้ยงฟื้นฟู ทุเรียนครับ ก็อย่างที่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี้ครับ นี่ทุเรียนห้าปีกว่ากล้วยยังมีนะครับ นี่ก็ยัง ยังคงไว้ บางรอบก็ได้ค่าปุ๋ยบางรอบก็ได้ค่ายาครับ เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แนวติดแดนนี่ครับกล้วยเอาไว้หมดเลยเนี่ย ก็จะได้ขาย ถ้าใครมีเงินเดือนมี กรีดยางเลี้ยงทุเรียนไม่ต้องปลูกกล้วยก็ได้ครับ มันอยู่ที่ว่านี่แหละเราดูแลไป ปีที่สอง ที่สาม ที่สี่นี่แหละ การให้ปุ๋ยให้น้ำมันจะให้ ค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยค่าอาหารทุกอาทิตย์นะครับ ค่ายาก็จะประมาณทุกอาทิตย์บางเจ้าก็ สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง แล้วแต่ ถ้าแมลงไม่ระบาดก็ สิบวันครั้งแต่ถ้าแมลงระบาดเยอะก็ เจ็ดวันถึงห้าวันฉีดครั้งหนึ่งครับนี่แหละ การดูแล แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกทุกสิบห้าวันหรือไม่ก็เดือนหนึ่ง ครั้ง อยู่ที่ว่าเรา ทุนเรามากก็สิบห้าวันครั้งก็ได้ยิ่งดีครับการลงทุนทุเรียน กว่าจะได้สามล้านนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับทำทุเรียนเอิกเลินหมดแล้วครับ เลินขนมาย่างหมดละ นี่ขนาดทุเรียน อยู่เนี่ยสองไร่ ห้าสิบต้นเนี่ยเปรียบเทียบก็สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยอย่างน้อยต้นนี้ครับ ปีนี้นะครับปีที่แล้วนี่ กว่าจะได้ผลผลิตนี่ต้นหนึ่งอยู่ตกอยู่ประมาณพันกว่าบาทดูแล ต้นละพันกว่าบาท มีค่าอะไรครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าปุ๋ย ค่ายาค่าอาหารทางใบทาง ทางดินนี่แหละครับรวมแล้วตกต้นพันกว่าบาท แต่ปีที่แล้วนี่ตกเก็บต้นละ สองพันนะครับ สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับสี่สิบต้นเนี่ยตกต้นเกือบ สองพัน ครับที่ลงทุนเพราะว่า ปีที่แล้วปุ๋ยแพงครับ ปุ๋ยก็แพงยาก็แพง ทำยังไงก็ให้ประหยัดต้นทุนได้ยิ่งดีครับการปลูกทุเรียนนี่แหละต้นหนึ่งตกพันกว่าบาท เฉพาะการดูแลนี่แหละครับพี่น้อง ดูแล จนได้ผลผลิตนั่นแหละ ตั้งแต่เก็บลูกเก็บอะไรการดูแลให้ผลผลิต ว่าเราดูแลตั้งแต่ตอนไหน เก็บผลผลิตแล้วก็ดูแลตั้งแต่ เก็บผลผลิตแล้วบำรุงฟื้นฟูต้นมาตลอดเลยครับนี่ถึงจะได้ใบขนาดนี้ ถึงจะได้ใบชุดหนึ่งชุดสองนี่แหละ ฉีดยาทุกอาทิตย์ครับ อย่างอย่างนานก็สิบวัน ส่วนมากจะเอาอาทิตย์ละครั้งครับมันจะมียา หลายๆตัวครับ บางทีก็รอบนี้ก็เพี้ยจักจั่น บางทีรอบต่อไปก็ไรแดง แต่ยากันเชื้อรานี่ป้องกันทุก เดือนหนึ่งสามครั้งครับ ลาลา รากเน่าโคนเน่าลาเข้าต้นนี่นะครับพี่น้อง การดูแลทุเรียนนี่ต้นทุนก็สูงแต่ราคามันก็ ดึงดูดนะครับราคามันดึงดูดแต่ ผลผลิต มันก็มันก็ว่าเราจะ เอาต้นนี้กี่ลูกกี่ลูกมันกะไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ฟ้าฝนอากาศ ด้วยบางที อย่างปีที่แล้วก็กะไม่ได้ ฝนตกมา อากาศร้อนร่วงครับ ลมพายุมาร่วงนี่แหละ เราจะกะเอาต้นนี้กี่ลูกกี่ลูกไม่ได้ครับการปลูกทุเรียนครับ เพราะว่าคนที่ทำประสบความสำเร็จนี้เขาลงทุนเยอะครับ อย่างสวนเสียหมอกเสียต้อยนะก็ปีที่แล้ว คร่าวๆก็ สองสวนนะที่ลงให้ดูเกียรติล้านนะ แต่ละสวนนั่นปีที่แล้วเฉพาะลงทุนนะเกือบห้าแสนครับ ที่เขาได้สามล้านคนละสามล้านกว่านั่นแหละครับ ตั้งแต่ก่อน ที่ดูดูแลมานะครับคิดคิดเอาก็แล้วกันว่าตั้งแต่ปลูกมาจะลงทุนเท่าไหร่ครับพี่เพิ่งได้ผลผลิตปีที่สองปีแรกก็ นิดหน่อยครับปีที่สองก็ปีที่แล้วนี่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับสวน เสียหมอกเสียต้อยอ่าก็ปัทรฟาร์มนี้ก็ปีที่สองก็เริ่มแล้ว ทุเรียนคนจะได้ผลผลิตเยอะกับ ปีที่สามปีแรกก็ ไม่ได้เท่าไหร่ปีที่สองปีที่สามนี่จะได้เยอะมาก อยู่ที่ว่าเราทำใบได้ไหม สะสมอาหารได้ดีไหม ทำดอก อากาศฟ้าฝนเป็นใจด้วยครับ เกษตรทฤษฎีกะ มาอัปเดตให้พี่น้องฟัง สำหรับเฮาเสียดอกครับ ทุเรียนจะเอาดอกรอบนี้ก็ อีกประมาณวันจันทร์อังคารก็กวาดโคนแล้วครับนี่ หมดฝนเพราะว่าฝนบอกว่าจะหมดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ก็ลมหนาวมาก็กวาดโคนทำดอกอีลอกครับอืม ปีที่แล้วก็ทำสองรอบอืม ปีนี้ก็ ยังไม่เป็นไรดอกยังไม่ออกปีที่แล้วดอกออกมา ได้ต่อยได้ลูดทิ้งแล้วก็ทำใหม่ครับแต่ปีนี้ยัง ยังดอกไม่ออกยอดไหลเฉยๆครับก็ดูยอดพวกนี้แก่เขียวเข้ม ค่อยทำดอกใหม่ครับพี่น้อง อืมเกษตรทฤษฎีใหม่กะสิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับขออภัยด้วยครับถ้าพูดไทยบ่ชัดบ่แข็งแรงครับพี่น้อง ที่จริงบ่ได้ถนัดได้ครับพี่น้องภาษาไทย แต่ว่าอยู่ได้อยู่แต่ว่าบ่เก่งครับอืม บ่บ่เต็มร้อยนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ